หกมาหกมา คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความเพลิดเพลินและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแฟนสล็อตกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ช่องนายพลสล็อตนะครับผมอยู่ผมนายพลมาสเมโรนะฮะวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกมสล็อตนะครับผมที่มีชื่อว่าโรม่านั่นเองนะครับผมเป็นเกมโรม่าของค่ายสล็อต XO นะครับวันนี้ผมมีทุนอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับผมจะมา bet ที่ สามสิบ บาทแล้วกันนะครับจะมา bet สามสิบ บาทให้ดูนะครับทุน ห้าร้อยนะฮะมาดูนะครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องผมใหม่นะฮะก็ขอฝากด้วยนะฮะก็ขอฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับผมนายพลสล็อตนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามด้วยและกันนะครับโอเคผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะขออนุญาตกด autoplay ที่สิบรอบนะครับผม โอเคผมไปครับยังไงเอ่ย โอ้โหไปยังไม่ตีนะฮะสองไม้วืดมาสามไม้โอ้โหเข้าโบนัสเลยครับผมท่านผู้ชมไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับผมโบนัสมาโอ้โหดวงอะไรจะดีขนาดนี้ครับโอเคโบนัสต้นเกมจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับโอเคครับผมจะไล่จากซ้ายไปขวานะครับโอเคผมกดที่เผลอไปโอ้โหได้โล่มาซะงั้นนะครับผม โบนัสเข้าต้นเกมจะเฮงหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชม โอเคผมยังไงเอ่ยโอเคมากดที่เผลอผมโอ้โหได้ดาบมาผมฟันโดนไหมโอ้โหโดนไปแล้วครับผม big win มาผมที่สามร้อยบาทนะผม โอ้โหคุ้มแล้วนะฮะคุ้มแล้วนะฮะโอเคผมยังไงเอ่ยกดยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยกดที่เผลอผมกดที่เผลอปึ้งมาโอ้โหได้ดาบอีกฟันโดนไหมเปี้ยงโอ้โหหลบซะงั้นนะผมท่านผู้ชมโอเคผมขออนุญาตย้อนกลับแล้วกันนะครับโอ้โหโลสามดอกเลยครับผม โอเคมันให้มาสี่ร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับย้อนกลับนะฮะย้อนกลับนะผมท่านผู้ชมมา โอ้โหโล่ซ้ำซ้อนนะโล่ซ้ำซากนะผมท่านผู้ชมโอเคห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมท่านผู้ชมโอเคหมดไปแล้วผมสามทีครับโอ้เสียดายนะฮะ สองครั้งสุดท้ายนี้มาเป็นโล่กับโล่เลยนะห้าร้อยเจ็ดสิบบาทมันมีกำไรแล้วนะฮะ โอ้โหกำไรมาเท่าตัวเลยนะคุณผู้ชม โอเคผมอ่ะงุ่นหัวที่สิบบาทครับ ตามมาด้วยขวานนะครับผมที่ยี่สิบบาทครับผม โอเคครับผมไปครับ เบสสามสิบบาทนะคุณผู้ชม องุ่นครับผมมาที่หกสิบครับผม โอเคผมโล่ครับมาที่สิบบาทครับ ไปครับ ไงเอ่ย โอเคผมโล่ครับมาที่สิบบาทครับผม โอ้โหหลังจากเข้าโบนัสมานะฮะก็ไม่ค่อยแตกนะคุณผู้ชมโอเคผมมาที่ยี่สิบบาทผมโบนัสต้นเกมนะชอบเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะฮะโบนัสต้นเกมนะถ้าไม่มาเลยปุ๊บได้ถอนเลยก็ จะเป็นเกลือๆอย่างนี้นะแต่ก็ถือว่าไม่เกลือนะมาห้าร้อยเลยนะคุณผู้ชมโอเคปรับเบ็ดขึ้นทันทีผมไปครับ โบนัสมาอีกไหมโอ้โหเกือบแล้วครับผมโอเคโล่มาที่สิบห้าบาทครับ ไปครับ เราจะมาลุ้นกันต่อนะหลังจากที่ได้โบนัสมาต้นเกมนะตามจริงจะถอนก็ได้นะเมื่อกี้นะ ผมก็อยากถอนเลยนะผมห้าร้อยบาทเลยนะกำไรมาเห็นผลเลยนะ โอเคผมไปครับ โอเคโล่มาห้าช่องครับผมที่สองร้อยยี่สิบห้าบาทครับ องุ่นมา โอ้โหองุ่นไม่ตกช่องบนหน่อยนะฮะโอเคได้มาที่ยี่สิบห้าบาทครับผมองุ่นมาอีกไหมเรียบร้อยลงองุ่นห้าช่องมาครับผมเก้าสิบบาทครับ โอเคมีคอมโบไหมมีคอมโบไหมแถมไหม โอ้โหไม่แถมนะโอเคผมได้มาที่สามร้อยสามสิบบาทโอ้โหคุ้มแล้วครับผมต้องชมไปครับ โอเคมันโล่ครับมาที่สิบห้าบาทครับ ไปครับผมท่านผู้ชม ยังไงเอ่ย โอเคครับผมองุ่นนะฮะมาที่สิบห้าบาทครับ ไปครับ โลองุ่นนะครับมาที่สี่สิบห้าบาทครับผม ตามมาด้วยโล่ครับผมที่สี่สิบห้าบาทครับแบบนี้องุ่นจะวางยาวหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้นะฮะโอเคจะไปที่เก้าสิบบาทครับผมสองคอมโบผมไปครับ โอเคครับโล่ครับมาที่สิบห้าบาทครับ ตามมาด้วยแจกันครับผมอีกสิบห้าบาทครับผม โอเคจะไปสองคอมโบสามสิบบาทนะครับผมกดเป็น Infinity เลยฮะ โอเคองุ่นครับผมมาที่สามสิบครับ มงกุฎมา โอ้โหยังไม่ได้นะผู้ชมยังได้แจกันมาแทนนะวันที่สามสิบครับ โอเคจบไปหกสิบบาทครับผมสองคอมโบครับผมไปครับ โลครับมาที่สิบห้าบาทครับ องุ่นแจกันครับผมมาที่เจ็ดสิบห้าบาทครับผม โอเคได้มาเก้าสิบบาทนะครับผมสองคอมโบครับผมท่านผู้ชมไปครับ โอเคมาที่สามสิบบาทครับผมโล ไปครับผมว่าไงเอ่ยโอเคองุ่นครับมาที่สิบห้าบาทครับ ไปครับ แจกันครับผมมาที่สิบห้าบาทครับผม ได้มาที่องุ่นมาที่สามสิบบาทครับ ยังไม่ค่อยลงนะครับผมโอเคปรับไปเบ็ดเจ็ดห้าครับผมไปครับผมมา ลองเสี่ยงดูครับโอเคครับผมองุ่นมาที่ยี่สิบห้าบาทครับผม โอเคผมโลครับมาที่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับ แจกันองุ่นครับผมมาที่ห้าสิบบาทผมขอโล่ลงช่องที่สามครับโอ้โหเกือบเข้า free spin แล้วนะฮะได้มาที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคุณผู้ชมโอเคผมไปครับ ยังไงเอ่ย โอ้โหก็ยังไม่ตกยังไม่ลงนะครับผม โอเคผมโลครับมาที่เจ็ดสิบห้าบาทเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะแจกันมาเรียบร้อยผมลงแจกันนะครับผม มาที่ยี่สิบห้าบาทครับผมองุ่นว่าไงครับมาไหม โอเคผมลงองุ่นอีกแล้วผมมาที่ยี่สิบห้าบาทผมแบบนี้ขวานต้องมาแล้วฮะ ขวานมาโอ้โหสิงโตทั้งนั้นนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะคุณผู้ชมไปครับ โอเคองุ่นครับผมมาที่ยี่สิบห้าบาทครับ โอเคไปครับ โอเคขวานองุ่นนะครับมาที่สองร้อยบาทครับผม โอ้โห ขวานอีกได้หรือเปล่านะฮะไปผมได้มาที่สองร้อยบาทครับไปครับ ยังไงเอ่ย โอเคผมขวานครับมาที่ห้าสิบบาทครับ ไปครับผม ยังไงครับ องุ่นนะฮะมาที่ยี่สิบห้าบาทครับผมโล่มา โอ้โหก็ยังไม่มานะครับคุณผู้ชม
หกมาหกมา
โอ้โหยังมาอยู่นะคุณผู้ชม โอ้โหยังมีเข้า free spin นะผมที่แปดร้อยนะคุณผู้ชมโอเคผมเอาไงดีฮะขอกดต่ออีกสักหน่อยแล้วกันนะผมที่ bet ที่สิบห้าบาทแล้วกันนะคุณผู้ชม ลด bet ลงทันทีนะฮะได้กำไรแล้วนะผมผู้ชม มาดูซิว่าจะต่อยอดได้หรือเปล่านะฮะ bet สิบห้าบาทนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับผมไปครับ กำไรก็มาสองเท่าตัวแล้วนะผมท่านผู้ชมตอนนี้นะ โอเคผมว่าไงจะมีแถมหรือเปล่าครับ ไปครับ โอ้โหองุ่นครับผมมาที่ห้าบาทผม โลมาไหมโอเคเรียบร้อยผมเข้าโล่นะฮะมาที่ห้าบาทครับผม โอเคผมเข้าขวานนะฮะมาที่สิบบาทครับผม โอเคมาที่ยี่สิบบาทครับผมปรับเบ็ดไปที่สามสิบครับ องุ่น โลฮะมาที่ยี่สิบครับ โอ้จบไปที่นี้นะฮะ โอเคผมว่าไงครับ โอ้โอ้โหสิงโตห้าช่องผมสี่ร้อยครับผมท่านผู้ชม โอ้โหมาครับเอาครับผมเอาครับโอ้โหพอเลยครับผม big win นะฮะดอกนี้อำลาแน่นอนนะฮะผมโอ้โหพันเก้าร้อยนะคุณผู้ชมโอ้โหพันเก้าร้อยเลยนะฮะ โอ้โหหยุดเล่นดีไหมครับผมท่านผู้ชมโอเคผมขอต่ออีกหน่อยแล้วกันนะฮะแจกันมา โอ้โหมาแจกันสั่งได้จริงด้วยครับผมที่สิบบาทครับ มาโลลงโอ้โหเรียบร้อยผมสาม combo นะฮะเหลืออีก combo สุดท้ายผม ขอมาอีก combo นึงโอ้โหยังไม่ได้นะผมได้มาที่สี่สิบบาทนะครับผม โอเคผมไปครับ โอ้โหขอเพิ่มอีกร้อยเดียวได้หรือเปล่านะ สองพัน เลยนะครับผม โอเคผมว่าไง มาไหมโอ้โหยังไม่มานะคุณผู้ชมโอเคผมขอพอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ขอฝากช่องเล็กๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับช่องนายพลสล็อตนะคุณผู้ชมโอเคผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะฮะจะพยายามลงคลิปทุกวันนะคุณผู้ชมโอเคผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ